สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของการสมัครสมาชิกช่องของ Hora B นะครับหรือช่อง boopaya นั่นเอง ก็สามารถสมัครกันได้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็น รายละเอียดนะมาพูดในเรื่องของการที่จะมา guideline ให้สำหรับใครที่ต้องการสมัครช่องสมาชิกนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการดำเนินการให้แบบ 3 รูปแบบนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจอยู่ 3 อย่างก็คือมี 20 บาท 35 บาท แล้วก็ 50 บาทนะครับสำหรับใครที่ต้องการเข้ามาเป็นสมาชิกกับช่อง boopaya นะครับ เป็นการกดรับสมัครในเรื่องของการแบบ support ช่องเราอะนะครับ ใครที่ชื่นชอบหรืออยากจะเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ก็สามารถ สมัครสมาชิกเป็นรายเดือนได้นะครับ จะมีแพ็กเกจเริ่มต้นที่ 20 บาทถึง 50 บาทอย่างที่บอกไปนะครับ อยู่ที่ว่ากำลังทรัพย์ของตัวคุณเองว่าอยากจะช่วยสนับสนุนช่องเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็สมัครกันได้แล้วนะครับ วิธีการก็คือกด ปุ่มที่อยู่ข้าง subscribe นะครับ ก็จะมีปุ่มเขียนคำว่าสมัครอยู่สมัครสมาชิกนะครับ ก็กดตรงนั้นแล้วก็กดเข้าไปตามระบบที่ YouTube นะครับได้กำหนดเอาไว้ก็แล้วก็เลือกแพ็กเกจตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับ สิทธิประโยชน์ของคนที่ กดสมัครช่องนะครับ ก็อาจจะมีอะไรเล็กๆ น้อยๆ ตอบแทน เช่น ใครที่กดสมัครนะครับ ก็จะได้ดูในเรื่องของการเป็นเริ่มต้นแพ็กเกจ 20 บาทนะครับ ก็จะเป็นการดูแบบ preview ดวงก่อน สมาชิกทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นการดูก่อนนะ ส่วนคนที่ประมาณ 20 กับ 35 บาท ส่วนคนที่ 50 บาทนะครับ ก็อาจจะได้ดูในเรื่องของการมีแพ็กเกจพิเศษนะครับ ในเรื่องของการที่จะมีคลิปรายละเอียดพิเศษพิเศษเข้ามาเพิ่มเติมให้นะครับ เดี๋ยวก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นอะไร อาจจะเป็นในเรื่องของการทำ guideline ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ เป็น Exclusive ให้กับ คนที่กด 50 บาทนะครับ เป็นสมาชิก 50 บาท ตรงนี้ก็ต่อเดือนนะครับ ก็จะสามารถดูอะไรที่เป็นพิเศษกว่าของสมาชิกที่เป็น 20 กับ 35 บาทนะครับ50 บาทก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตในเรื่องของสิ่งต่างๆในแชทอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็มาประชาสัมพันธ์ประมาณนี้นะครับ แต่โดยรวมนั้นก็หมายถึงการช่วยในการ support ช่องนั่นเองนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมรับฟังในช่อง boopaya นะครับ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับ การติดตามเสมอมานะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ มาอธิบายในเรื่องของคลิปสั้นๆนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็สมัครการเป็นสมาชิกเยอะๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ